จำใจยอมรับว่าเศร้า ตามเรื่องราว เขาสมมุติ สาธุค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องคนลูกลั่มชี ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ผมขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมภาพบรรยากาศ นักร้องนางเอกสาวหมอลำเสียงใส น้องใหม่เมืองชุมแพเจ้าของงานเพลง อัลบั้มนางเอกสาวหมอลำช้ำรักเดินทางมากราบนมัสการขอพรพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าพระครูบาไก่ เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
แล้วแต่ผู้เพิ่นบนได้ผู้กราบได้ ผู้ลางคนเขาก็มาสร้าง นี่ก็สร้างแม่น้ำหนึ่งอันนี้ โอ้ นี่ล่ะ เขาก็มากราบมาไหว้มาขอพร ที่แรกเขาเอารูปปั้นมาถวาย รูปปั้นช้าง เอาไปมาโตแท้มาเลยบัดนี้
สาธุ
จะมาอีกสี่โต มาอีกสี่เชือก
มันไปยืนอยู่หันถ่ายรูปช้างเราก็เลยคิดแม่เจ้าค่ะครูบาว่า ช้างนี้ท่านได้แต่ใดมา <laughs> ปฏิ
ในส่วนของภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือ ในส่วนของนักร้องนางเอกสาวหมอลำเสียงใสน้องใหม่เมืองชุมแพได้เดินทางมากราบนมัสการขอพรจากพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าพระครูบาไก่ นอกจากนี้ได้เดินทางเข้ากราบพระพุทธรูปประจำวัดนั่นคือหลวงพ่อสมปรารถนาหลวงพ่อสมสาสมลือภายในโดมศาลาวัดป่าปฐมเทวารามด้วยนะครับ
ติดตัวเดียวเนาะ
ส่วนมากจะเดินสายน้ำวัดจังซี่ล่ะหนูไป
ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้
จ้า
ตีบ่ได้เนาะ
หมายมันลงมากับผู้สีเกียรติแก้วสร้างหาย
สายเนี่ย
สร้าง
อันพระครูบาเนาะได้ไปถวายกาแฟเราเนาะ อยู่กับหลวงปู่เนาะได้มาพอเราอยู่นี่อีก
ครูบาเหลิม
จ้า
เขาอุปัฏฐากหลวงปู่ดำนั่นล่ะ
โอ้
เย็นแล้วมัน
แม่
ที่แรกว่าเสียวให้เรามันพร้อมกันกับหลวงปู่ หลวงปู่บ่ได้มาเราเลยได้มาเราเลยมาก่อน
ค่ะ โอ้มาของงานวันที่15
ไม่ยังล่ะ ไปล้างออกไปล้างออก ในข้างใต้เรากำลังกวาดซื้อ
กำลังซื้อครับลงทางไปทางไกล
บ่ได้ขายซื้อ
ไม่ซื้อชุ่มแพ้
มอง
เอาตัว
ไปเรื่อย ลูกศิษย์ลูกหาหลายชุมแพ ชุมแพส่วนมากที่ไปเรื่อยไปอยู่บ้านโนนลานบ้านหัน นะครับบ้านข้าง น้องไผ่ อยู่ทางหนองไผ่
น้องไผ่ น้องไผ่ใหญ่หมดค่ะ ไป ครูบาสบายดีบ่เจ้าค่ะ ส่งพระฉันกาแฟโอเคไหมเจ้าค่ะ
และในโอกาสเดียวกันนี้นักร้องนางเอกสาวหมอลำเสียงใสน้องใหม่เมืองชุมแพได้ขับร้องเพลงและลำถวายหลวงพ่อสมปรารถนาหลวงพ่อสมสารสมลือภายในศาลาโดมวัดป่าปฐมเทวารามและลำถวายในส่วนของขอพรจากพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าพระครูบาไก่ด้วยนะครับ
แต่อายชายแววแล้วว่าเทใจ ยกไป ให้เขา หาคำเมามาเผาหัวใจนางน้องไว้วันหาคำเมามาเผาหัวใจนางน้องไว้บ้านหาคำหวานเคยบอกเขานั้นหมดแน่ถูกจนแค่แฟนเสียใจเขาเป็นไผประวัติบ่มีคิดดีแล้วบอกเขาล่องล่อไอ้หลงคำเขาว่าไอ้มนไปหนาจะหามองมองไป บ่แม่นของชายที่เมื่อยามใดแล้วไอ้ยอมทิ้งก่อนเคยอ้างอิงเคยคำให้จริงจากใจ ใส่หัวหัวหันแค่น้องต้องการยังจะได้ เป็นผู้รับใช้ ให้น้องได้ทุกเวลา พอเข้ามาชาติเริ่มเปลี่ยนคำฮักเคยเขียนแต่งลงที่ใจในมือผ่านมา เหมือนว่าวันนี้อายืนยังร้องที่ห่อน้ำตา ผมคอยฮักคำสัญญาที่ค้างคา อยู่ในหัวใจ เห็นแฟนอายช่วยอธิบายความหมายให้แน่หรือดูแลก็ย่ำใจเศร้าจังมาเว่าคนนำย่ำใจเศร้ากับบานโอยค่อยห่วงสนากับลวงมาดึงใจ ต่อไปต้องร้องใจไปทัวย้อนน้ำหัวใจอายความสุขอายบ่มี แฟนอายได้นี่คิดดีแล้วบ่น้ออายเมื่อหมดความหมายโยนทิ่มง่ายๆสั้นสี บ่สงสารใจก็ให้เสียดายเวลาเนี่ยพี่ ภาระกี่วันเดือนปี ลบลืมเพียงไม่กี่วัน สวรรค์ลงทันใจแล้วอายมีแนวจวดจ้าขาดเคิงแต่เอิงคือบ่เป็นจังซี่จังซี่ว่าจังซี่จังซี่เห็นแล้วน้องไม่หลายนานแค่ไหนที่ใช้เคยร่วมกัน ถึงคราวเอาวสาน แล้วบ่ อา บุญสัมพันธ์เรคคอร์ดนะคะ ศิลปินน้องใหม่เมืองชุมแพท็อปไลน์ ฝากพี่น้องเชิญชวนพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกหมองทุกคน มา
เราว่าครูบามื้อนี้ครั้งแรกว่าท่านอธิบายเรื่อยๆเนาะแม่นบ่สมจิตบ่ท่องกับบ้านแล้วเด้ สมจิตบ่ท่องว่าจะมามือวันมือเนี่ยรอพาเนี่ยวันที่18ละ
จ้า
เราจะเอาเพลงของพระครูบา มาลองนำกัน
สาธุค่ะ
ท่านเจ้ามีเวลาเจ้าก็แต่งไว้ก่อนเด้อ
ค่ะ
เชิญครับ
เป็นบุญหลายนะคะ อยู่
ไม่ใช่ได้ปะ
เป็นบุญหลายนะคะ พอกันย้อนบุญสัมพันธ์ย้อนวาสนา พามา ขอบคุณคุณพิสิทธิ์นะคะวันนี้นะคะ เอามี กาแฟสุขภาพมานำบุญแล้ว <laughs> มาถวาย ค่ะ ล่ำงานล่ำว่ามีไก่ขายกาแฟดีๆก็ได้ดอกเนาะเจ้าค่ะ แล้วเทส เพลงแกงเกิดนะคะ แต่ที่ภูมิใจที่สุดก็คือได้ ร้องเพลงมุทิตาหลวงปู่นะคะ ตามหาหลวงปู่ทั้ง สองพระองค์จนได้กราบนะคะ เปิดคำสิเว้าเอาข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอบเขียนคิ้ว มือ ผู้บ่าวเฮา สิเอาเมียมืออื่นมือ แม่นอยู่บ่เล่า คือคำเขาเอามา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องอุ่นปานหาม นางเอกหมอลำ หายต่ำลงบ่เป็นท่า เวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เว ที อายคือเฮ็ดจังสี บ่สมน้องที่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวใจอย่างแน่ สิลำสอดแดงให้เพิ่นบ่นอน้อง สาวบ่รับ ปลากับพ่อสำนี แม นนางเอกอยู่บนเวทีชีวิตจริงแต่เขา บ่อยากหดลำขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติมา นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สมน้องนี่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวใจอย่างแน่ ที่ลำสอดแจ ให้เพิ่นบ่โนโน สาวมาลา มันก็พอสำนี เป็นนางเอกอยู่บนเวที ชีวิตจริงแต่เขา บ่อยากคนลำขึ้นเธอรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราว เขาสมมุติ มา สาธุค่ะ สาธุสาธุ
โอ้ สาธุให้แน่สาธุนี่จะตบมือได้ครับสาธุอย่างนี้ครับนี่หลักน้องใหม่เมืองชุมแพตัวจริงเสียงจริงนะครับ อันที่จริงวันเสาร์อาทิตย์แขกมาหลายหลายวันนี้เจ้าคือมาย่ำนี้ วันเสาร์อาทิตย์แขกเป็นหลายหลายแขกมาครูบาสายบุญ โอเคโอเคครับ